ค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการวันที่ 15 มกรานะคะนำฝากเช็ค ฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์นะคะของบริษัท โดยเราก็จะไปที่ระบบเช็ค และเงินฝากธนาคาร คลิกระบบเช็คและเงินฝากธนาคารนะคะ คลิก Workflow คลิกใบนำฝากนะคะ แก้ไขใบนำฝากสมุดเงินฝากธนาคาร 001 B Quick กระแสรายวัน แต่ไม่นะคะ เราจะฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ เราก็จะแก้ไข ใส่จุดนะคะ Enter เราจะเข้าบัญชีออมทรัพย์ แล้วก็เลือกออมทรัพย์นะคะ แล้วก็โอเค มาที่หน้านี้นะคะ เราจะทำการเพิ่ม F3 เพิ่มนะคะ เราจะแก้ไขวันที่เป็นวันที่ 15 0158 นะคะ แล้วก็ลงมาที่เลขที่เช็คนะคะ ใส่จุด Enter เลขที่เช็คก็จะเป็น 2558022 นะคะ Enter ค่าธรรมเนียม ธนาคารกสิกรจะเป็นสาขาในกรุงเทพนะคะ ก็จะทำให้ไม่เสียค่าธรรมเนียม ก็เรียบร้อยก็ F10 บันทึกได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเข้าบัญชีแยกประเภท เดบิตเงินฝากออมทรัพย์ 10,000 บาท เครดิตเช็ครับรอนำฝาก 10,000 บาทนะคะ โอเค เดบิตเครดิตเท่ากันแล้ว F10 บันทึกได้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะ Escape ออกเลย ยกเลิกข้อมูลนี้ yes นะคะ แล้ว Escape ออก อันนี้เราก็จะ cancel นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ